สบายดีป้าลุง ไอ้อี
สบายดีป้าลุง
น้องเดือน
สบายดีป้าลุง
ผู้ใดเด้สนะ สบายดีป้าลุงเอาไว้ เร็ว สบายดีบ่สิ เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น กินส้มพี่น้องเอ้ย
ชิมให้
แซ่บบ่
บ่มีน้ำ
แสงสุรีไปไสนี่ บ่มีแล้ว ไปเบิดละ
ไปดินไปแล้ว
กินส้มหมากแงว หมากแงวบ่ หมากเดื่อ หมากไฟ มีครบสูตรพี่น้องเอ้ย หมากม่วง
มะม่วงสุก
แถวบ้านนี่กกหมากม่วงบ่มีบ่
มีบ่หลาย
มันบ่หลายบ่ บ่หลายคือบ้านเอื้อยบ่
ต้องปลูกป่า ถ้าจะปลูกป่า ปลูกข้างหน้ามัน บ่ปลูกข้างยาว ปลูกข้างหน้าตัดนะ ถ้าปลูกข้างยาวมันก็สุดเฮือน
เนาะ มันก็สุดพี้แหละ แถมมันก็บ่ลามส่ำนี้อีก
ปลูกข้างหน้าซะ
เออ
โอ้ย กูว่าปลูกข้างหน้า ข้าง
ปลาแดกพี่น้อง ยังบ่นอนบ่ได้ อุ้ย เลข 2 แมงกะเบื้อ 19 5999 พี่น้อง หวยฮานอยเล่นเลยเด้นะ นี่หูหมอใจนั่น ไปเด้ มาบอกเลข คันสิออกแมงกะเบื้อให้มาจับอีก หั้นได้จับในอู่หั่นน่ะ หั่นน่ะ ในหัวน่ะ หัวอู่น่ะ
ว้าย แล้วกูจะมาเบิ่ง โอ้ย ปลูกจะป้อมมาจังบ่สุดเฮือน ของปลูกข้างหน้าสัก
เดี๋ยวมันใกล้ๆ นี่
มันสิออกกะลีนะ สิซื้อก่อน
สิซื้อ คืองงว่าเท่าไหร่
โกนบอกกับผัวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ก็สำมันแหละเนาะอัน FC ถามว่าใส่น้องดาวคนที่มาอยู่น้ำสาวซุยบอเพิ่นว่าใส่คนเดียวกันบ่แม่นพี่น้องคนเดียวกันพี่น้องเอ้ย
คนเดียว
คนเดียวกันกับที่เฮาพาไปเอาเฮาออกนั่นแหละพี่น้องเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นจักปีฮอดบ่2 ปี
อืม
ประมาณ2 ปีแล้วก็เพิ่นก็เอาผัวพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มองยังมอง
FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าอันสาวซุยเอ้ยว่าซั่นสอนอัน <laughs> การคุมกำเนิดให้น้องดาวแน่เพิ่นว่ายันน้องดาวมีลูกอันอยู่ยังน้อย ว่าสิออกไปตลาดอยู่พี่น้องสิไปซื้ออันไหนเพิ่นอยู่พี่น้องสิไปซื้อยาซื้อหยังให้เพิ่นอยู่ พอนางบ่ได้กินมาเกือบสิเป็นเดือนแล้วพี่น้องสิเป็นเดือนแล้วดาวสิเป็นเดือนแล้วบ่ได้กินยาคุม ยาคุมเบิดบ่
บอกกิน มันข้าว
มันข้าว
แน่ อืมซื้อมาอีกทีจ้ะ
ซักเอา มันคือบ่ซักซะนะ
ให้บอกเขาสลายให้คนโง่
อืม
สรุปว่ามันบ่อยากเองมันซะนะ
มันบ่อยาก
มันคือ
ข้าวไม่ถูก
กินบ่ได้บ่มันข้าวอยากหาก
แม่แล้วมันนานแล้ว
แล้ว
โอ้ยทูยาหมักมี่อยู่ในใจบัดนี้มาตีกู
แล้วบัดนี้ เห็นได้บัดนี้ซักยาคุมน่ะเขาซักให้เข็มแนวใดซะดาว
ฮะ กูบ่ได้กินหมักมี่บัดคือมียาหมักมี่
ค่าเข็มแนวใดซักยาคุม
ทางบุก
คือบ่ซักเอาลูก
อ้าวคุณมาแข่ง แม่สิบนั่งเลย
แน่ได้จะมาถิ่ม
ไม่ใช่
ที่นี่กับเบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่ง
บ่ได้กินยาคุมมาสิเกือบเดือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเสียนไปพานางซักยาคุมก็เดี๋ยวเสียน
อาริสา
ซื้ออันเครื่องแต๊ด
มีบ่
เอ้ย
มาแต๊ดให้ซะก่อน
บ่อนสัก มีที่บ่อนสัก
อาริสาเอ้ยอาริสาอาริสา
ก่อนสิซักกันแม่เอ้ยให้มันแต๊ดซะก่อน
น้องลาวอาริสา อากิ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 ตาตายา ห้องนะแม่
ให้มันแต๊ดเหี่ยวซะก่อน
ข้าแต่เสียงหลบฟองหมอนหมอน
พอดีมันมานไปซักยาคุมก็พอดีแหงอะไรอีก
อ้อมเนี่ยเนาะ
เออแหงซ้ำอ้อม
พี่น้องห้อง
อ้อมเนี่ยแหงได้ยาก
เมียน
เดี๋ยวเอาเสือแม่มึงกิน
นี่แค่แบบนี้
ฮะ
แค่ไปยังลางหนึ่งนะ
เฮ้ยเราบ่อยู่แล้ว
อ่ะ
แล้วนี้แหละ
อืม
จ้าค่ะ
เราไปเหตุการณ์ใจแหละ
เดี๋ยวนี้ เอาไปกินที่เสือมันของพวกแม่นะ นี่ทุกอาหารกินอยู่
เดี๋ยวออกไปตลาดแล้วพี่น้องสิซื้อแนวแต๊ดให้มันมาแต๊ดเบิ่งนะพี่น้องเพราะมันบ่ได้กิน ยาเกือบสิเป็นเดือนแล้วเด็กน้อยเนาะมดลูกมันสิ ดีกว่าผู้ใหญ่เด้พี่น้องแต่มันก็เป็นผู้สาวต่องๆอีก
ส่วนคนนั้น
คันได้ก็เอาเบิดเท่านั้นแหละ
ต้องอยากได้ผมแม่มึงไม่ให้กินบ้า โอ้ยมามามาไปไปไป
ยังไม่ได้ค่ะ กินที่ก่อน
เฮ็ดอะไรอีก
มันแซ่บได้มักเดือนะ แห่งกินแห่งมันก็คือจังหวะ
มันแซ่บแต่คนที่แซ่บจ้ะ
ฟ้าเห็น
<coughs>
เมื่อประเด็กประชีหาเนี่ยนะ ปวด
พันผ้าไปอาบ
อยู่ไสนาง
เฮ็ดอะไรอีก
แถวบ้านแถวบ้านถ้ามันดับเลยแหละ
เชื่อมันนะเจ้า
อืม
มันตายเลย
อยู่ที่เทิร์นเฮาค่ะ ถ้าเพิ่นเท่าบ่เห็น อยู่ในเทิร์นเฮาลูก
อืม
ทาง
มันสิเมื่อจะก็เอา
โอ้ยอย่ามานั่งบังข่อย หงายหลังหน่อยดิจ้ะ
บาย
เห็นเด็กน้อย
ยูกิ ยูกิ ว่าบอก
มันจะเจ็บ
ช่องเธอ
อี
มันก็อยู่ศาลเนาะ แบบสาวหม่งมันมา มันก็มีนำ สาวมันก็นะ มันก็
ว้าย ว้าย
แมงกะเบื้อมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
เมื่อยเด้ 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 ห้องนี้เด้ อยากนอนพักผ่อนจักบาดเด้
ฝนนี่ยังอยากตกอยู่นะ ฝนนี่สิตกแล้วนี่
หือ หือ
กูอยากนอนซื่อๆ เนี่ย
เฮ้ย ขอ
ลิงประตู
นางเป่งอันนั้นนะแม่นาง
ลิงอยู่ไส
เป่งใส่อ่างตัวนี้ แล้วก็เป่งใส่ปุ้ยนะลูก ให้มันเต็มเมี่ยน ไฟดับมันก็บ่
ล้างแล้วไปล้างปากล้างมือแล้ว ล้างปากล้างมือแล้ว
ประมาณช่วงบ่ายๆ แม่ โอเค พอดีเฮาจะได้ออกตลาดนะ
เปิดให้มันแหน่
เปิดแล้วที่นั่น
โอ้ย กี่เอ้ย กูเมื่อยเด้ ไปสิมาเอาเด้บาดนี้
แมงกะเบื้อ
<laughs> นางมึงเล่ากินอยู่นะ
เออ แบบจะปั่นกันแล้วลูก
กี้
มันฝนมาตกได้คืน
กี้
อยาก อยาก
เผาเด้อ เดือนเผาเด้อ มันเต็มแล้วกะต่อแล้วเอามาเป่งใส่กระซ้ำ
เค็ม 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 เค็ม
เอ๊ะ
อีกจักสองสามมื้อเฮาก็ได้เมือละพี่น้อง
เอ๊ะ
อีกจักสองมื้อเนาะ
อยู่อีกแต่มื้ออื่น เอ๊ะ มื้อกับมื้อ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เพื่อมานอนนำแม่เสี่ยวมันก็คืนหนึ่ง
โอ้ย ลบ ลบ
เขื่อนไปเขื่อนมา เขื่อนไปอยู่นำแม่เสี่ยวยายเงิงจักคืนหนึ่ง
บัดนี้เฮาก็ออกแต่เช้า ไปเวเบิ่งท่าพระหลังแล้วก็บ่พอนอนเฮาก็บ่นอนเฮาก็เมือ
ยายเงิงอยากเห็นท่าฝรั่งพี่น้องกระเทินมาแล้วก็เนาะมันบ่ได้ใกล้ๆนะสิพายายเงิงไปแว
ไปเบิ่ง ห้องว่าสองหลักหนึ่งเข้าไปค่ะ
อืมอืม
ไปเบิ่งนะว่าจะซะเบิ่งแล้วก็เมื่อต่อ
อืม
บ่นอน ยังประมาณสองยังสามคืนนะสิได้เมื่อนอนนะแรงแรงมื้ออื่นแรงมื้อฮื้อก็เมื่อ
อืม เพราะพื้นพี่น้องว่ะเป็นตะอยู่แม่นอยู่พี่น้องถ่ายคลิปกับแบบมันก็บ่ซ้ำกันเนาะถ่ายพี่แบบมันได้เห็นธรรมชาติ
แม่น
เห็นธรรมชาติธรรมเซ็ง
ทางนี้พะแม่นภู
ผู้อ้อมบ้าน
ทางหน้าผา
อันนี้ผู้อันนี้พา
เออทางหน้าภู ภูนี่มันมีไม้กระสะมีไม้หยัง
อืม
มันผาน่ะมันหลอกจ้อขึ้นไผขึ้นก็บ่ได้ภูนี่มันเป็นลามขึ้น
มื่นมาอื่นไปทำปอกแล้วซื้อไปเอาหน้าไม้
คนขึ้นเที่ยวก็ได้ภู
อืม
ไปยังอีก ไปไปเอาเครื่องมือไป
มาเที่ยวมาเล่นพี่น้องเอ้ยมีโอกาสเพิ่นแล้วจังสิมาใหม่บัดนี้ก็เดียว มันก็ เฮาขี่รถคือจะบ่ได้เฮิงเนาะ
เออมะบ่เฮาตะกี้เฮาบ่จักดาวบัดนี้เฮารู้จักแน่ แต่อันท่าแขกมาหาลักหกก็คือจะบ่ได้ไกลหั้นน่ะ
บ่ได้เฮิงบ่ได้นะเฮาขี่แต่บ้านเฮามาท่าแขกก็คือจะบ่ได้เฮิงบ่ได้
เออ เออก็บ่ได้เฮิงก็ฮอด
ขี่ธรรมดาก็ฮอดเนาะ
อา
ขี่คราวเดียวก็ฮอดคือจะว่าแบบ มันบ่ได้เฮิงคือตอนเฮาขี่หุ่นไดมา
เออขี่มันได้คือจะจริงๆจริงๆห้องเฮาบ่เคยบ่จักดาว
ก็มันก็แล่นบ่ค่อยไวแหน่หุ่นไดก็ดิ อันนี้พัด
เฮาบ่จักดาวเฮาบ่รู้จักที่นี่ว่าซั่นซะ
อืม อิหยังอะน่ะแรงเขาบ่ยังอะน่ะ อู้ยป่าขี้พี่น้องเอ้ย
ขี่ซะลูกขี่ซะ
ลูกอ่างเอา
ขี่แล้วออกมาล้างก้นอยู่พี่
ขี้ป่าขี้อ้อมเฮือนอ้อมซาน
อืม
พี่น้องเพิ่นว่าเวลาน้ำไหลมามันบ่ซึมเข้าสางบ่
ห่วยมันก็ชุดอยู่
จักซึมบ่
มันก็สิเบิดซุแนวแล้วพี่
อันนั้น
หัก
น้องเอ้ย
คันมันโทมแล้วมันจนล้นเลย
มันก็สิชื่อมันก็สิไปจังแล้วหากแบบว่าน้ำก็วิดไว้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
และเขาก็ทอดใหม่อีก
อืม
คันยาฝนตกแล้วมันแห้งน้ำน้ำมื้อนี้
อืม
มันเป็นดินทรายแหละก็เนื้อแข็ง
ซะซื้อเอ้ยน้ำสางน่ะกินได้อะลีบ่กินได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็กินตามเขาเจ้าเคยกิน
เขาเจ้ากินเขาเจ้ากินเบิดนะทั้งกินทั้งอาบ
เขาเจ้าก็กินเคยกินเนาะเคยใช้ชีวิตแบบซี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เดี๋ยวมา
คือเฮาบ่มาแต่ทางลุ่มนี่ มาแต่ทางแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะเฮาเคยมีน้ำกอกแล้วมัน มากะแบบว่า
ซื้อน้ำมานำ
คันม่วนปากม่วนหยังกะอันเยืองอยู่แล้วของมันบ่มีวิดคันแม่นว่ามันมีวิดคู่เฮือนคู่เฮือนก็บ่อันเยือง
อืม
อืม ของน้ำธรรมชาติซื่อๆมันไหลลงมาแต่
เป็นเผ่าพันธุ์บ้านเมืองไผมันเนาะพี่น้องเฮามาเที่ยวมาส้มก็ต้องอยู่ให้ได้แหล้วพี่น้อง
อันนี้มันก็บ่มีวิดเด้บ่มีวิดแล้วคนบัดคายไปนำป่านี่บ่แล้วผัดฝนตกมาอาบมานี่
อ่า
อาบไหลลงนี่ผัดแข็งคอคือว่าแหละคือเฮาผู้บ่เคยมากินมาหยำผัดแข็งคอ
อืม
มาก็ได้สิเด้อ
เออเออ
คัน
มึงสิไปนำเขาน้ำกูอยู่บ่บ่น้ำนะ หอยมึงกระย่างมาแล้วประมาณสิบ่ายๆบ่ายๆไปได้แล้วจักหน่อย
เหม็นเด้เหม็นดากเด้
จะว่า
อ่ะ
จะว่า สร้างกับไปเยี่ยงให้เพิ่นเบิ่งแล้ว
เห็นไปแล้ว
เออสร้างกับแบบว่าบ่เป็นตากินนะตาหยังนะ คันมีแสงขึ้นคักแน่ก็สิไข่อยู่ มันน้ำพื้นออกอันนี้น้ำ
อย่าดมเห
พัดน้ำค้างมันก็มีอยู่บนหงกระปอกแปก
หาเวลาน้ำไหลแห้งมันก็บ่ได้ไหลเขาดอกมันไหลกาย
เออรายกายอยู่หากเบว่ามันอาบขี่ลงมานะ ตามดอนตามใจก็ได้ ห้องบ้านบ่มีวิทย์พี่น้องเอ้ย บ้านบ่มีวิทย์
โอ้ยอือๆลากก่อนพี่น้องมาเห็ดจนเทินอยู่
ไปลูก เออ
สบายดีพี่น้อง